เรียนท่านคณะกรรมการ ข้าพเจ้า นางสาวอรทัย ปริต ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ครูผู้สอนแผนกวิชาการตลาดและการจัดการธุรกิจค้าปลีก วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนในรายวิชาหลักการตลาด ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานี้ตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงพุทธศักราช 2563 กำหนดจุดประสงค์รายวิชาไว้ดังนี้ 1. เข้าใจเกี่ยวกับหลักการตลาด 2. สามารถวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางการตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภค 3. สามารถกำหนดส่วนผสมทางการตลาด 4. สามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลทางการตลาด มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดีในการดำเนินงานด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย สนใจใฝ่รู้ มีความคิดสร้างสรรค์ และอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ในปัจจุบัน ทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิตและทำงานในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม การคิดสร้างสรรค์ ใส่ใจนวัตกรรม มีวิจารณญาณ แก้ปัญหาเป็น สื่อสารดี เต็มใจร่วมมือ ซึ่งจากการสังเกตการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา และการตรวจผลงานในทุกปี พบประเด็นปัญหาที่สำคัญคือ นักศึกษาขาดทักษะในการเขียนกลยุทธ์การตลาดเชิงสร้างสรรค์ เรื่องการกำหนดส่วนผสมทางการตลาด ขาดการคิดวิเคราะห์เชิงสร้างสรรค์ เขียนได้ไม่ครบตามองค์ประกอบที่กำหนด เขียนได้ไม่ครอบคลุมเนื้อหา คัดลอกผลงานเพื่อนส่ง ไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียน ส่งผลถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการตลาดอยู่ในระดับต่ำ ดังนั้นครูผู้สอนจึงแก้ไขปัญหาทักษะการเขียนกลยุทธ์การตลาดเรื่องการกำหนดส่วนผสมทางการตลาดให้กับผู้เรียน โดยสร้างรูปแบบชุดฝึกทักษะการสอน การพัฒนาทักษะการเขียนกลยุทธ์การตลาดเชิงสร้างสรรค์สำหรับเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะกระบวนการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เพราะการบ่มเพาะทักษะการเขียนกลยุทธ์การตลาด เรื่องการกำหนดส่วนผสมทางการตลาด นับว่าเป็นสิ่งจำเป็นและมีความสำคัญมากในยุคปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะในการเรียนการสอนสายวิชาชีพหรืออาชีวศึกษา ที่ผู้เรียนที่จบมาทางสายวิชาชีพนี้มีแนวโน้มสูงที่จะเติบโตเป็นเจ้าของกิจการ ผู้ประกอบการหรือสตาร์ทอัพ ดังนั้น กลยุทธ์การตลาดเรื่องการกำหนดส่วนผสมทางการตลาดจะเป็นคู่มือนำทางการดำเนินธุรกิจ โดยนำเสนอการวิเคราะห์รายละเอียดธุรกิจในตัวแปรที่สำคัญ ซึ่งได้แก่สินค้าหรือบริการที่ขาย กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย จุดแข็งจุดอ่อน โอกาส อุปสรรคต่างๆของธุรกิจ รวมทั้งการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคด้วย ด้วยเหตุนี้เอง ทักษะการเขียนกลยุทธ์การตลาดเชิงสร้างสรรค์เรื่องการกำหนดส่วนผสมทางการตลาด จึงมีความจำเป็นสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้มุ่งมั่นกับการหางานประจำ แต่ต้องการเป็นนายตัวเองด้วยการเปิดกิจการส่วนตัว จึงเป็นที่มาที่ อยากริเริ่มจะพัฒนาทักษะการเขียนกลยุทธ์การตลาดเชิงสร้างสรรค์ให้กับผู้เรียน โดยสร้างรูปแบบชุดฝึกทักษะการสอนนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างทักษะกระบวนการคิด โดยจัดการเรียนการสอนในรายวิชาหลักการตลาดแบบ Active Learning สำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน คิดค้นและปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน มีการปรับรูปแบบเทคนิคและวิธีการที่หลากหลาย ตอบสนองให้เหมาะสมกับนักเรียนนักศึกษาหลากหลายช่องทาง นอกจากนี้ยังมีความหลากหลายในการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพ จุดประสงค์การเรียนรู้ สมรรถนะรายวิชา และคำอธิบายรายวิชา เป็นการฝึกให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์ตั้งคำถามจากโจทย์ปัญหาที่กำหนดผ่านกระบวนการคิด และสะท้อนกลับ เน้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนในกลุ่มกิจกรรม Active Learning และการเรียนรู้ร่วมกันนำไปสู่การค้นคว้าหาคำตอบ หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่บนพื้นฐานความรู้เดิมที่ผู้เรียนมีมาก่อน โดยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นี้ ใช้แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องส่วนผสมการตลาด และกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาด โดยให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกัน ช่วยในการคิดวิเคราะห์ และเขียนกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาดตามใบงานที่กำหนด โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนนักศึกษารู้จักค้นคว้าหาความรู้และข้อมูลเกี่ยวกับส่วนผสมทางการตลาด และกลยุทธ์ส่วนผสมการตลาด เสริมสร้างทักษะความสามารถทางด้านการปฏิบัติ การพูด การฟัง การนำเสนองาน 3. พัฒนาบุคลิกภาพในการพูด การถาม การตอบคำถาม และการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน 4. เพื่อให้นักศึกษาได้มีบทบาทในการเรียน และสร้างสรรค์บรรยากาศที่ดีในการเรียน แนวทางการปฏิบัติงาน 1. ให้นักศึกษาแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 5 คนเขียนแผนกลยุทธ์การตลาดเชิงสร้างสรรค์จากธุรกิจที่นักศึกษาสนใจ โดยใช้ชุดฝึกทักษะการสอนเรื่องการกำหนดกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาด ตามแบบฟอร์มที่กำหนดให้ แล้วให้นักเรียนทุกคนนำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยใช้ PowerPoint ที่เตรียมไว้ประกอบการนำเสนอกลุ่มละ 10-15 นาที 2. ครูเพิ่มความท้าทายเนื้อหา โดยแทรกเรื่องราวเฉพาะหน้าให้นักศึกษาซึ่งประกอบไปด้วย 7P ของผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอ 3. ให้นักศึกษาร่วมกันสรุปลักษณะของส่วนผสมทางการตลาด และกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอ 4. เมื่อรายงานหน้าชั้นเรียนแล้ว ให้ผู้ฟังซักถามปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับส่วนผสมทางการตลาด และกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ จากนั้นให้ผู้เรียนตั้งคำถาม เพื่อถามผู้ฟังอย่างน้อย 2 คำถาม 5. การส่งผลงานใน Google Classroom ตามใบมอบหมายงานที่ 8 พร้อมส่ง PowerPoint โดยในหัวข้อ SWOT 6W1H และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้นักศึกษาออกแบบในโปรแกรม Canva ซึ่งในระหว่างการทำกิจกรรม ผู้เรียนจะสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้ เพราะเป็นเรื่องไม่ไกลตัว สามารถเชื่อมโยงประสบการณ์เดิม และประสบการณ์ใหม่ที่สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และสามารถอธิบายผลจากการทำกิจกรรมได้ รวมทั้งมีการปรับปรุงการเรียนรู้จากข้อมูลที่ครูผู้สอนสะท้อนกลับ อันจะนำไปสู่การประยุกต์ความรู้เพื่อใช้ในการคิดวิเคราะห์ และเขียนกลยุทธ์การตลาดเชิงสร้างสรรค์เรื่องการกำหนดส่วนผสมทางการตลาด ซึ่งในการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ มีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกระบวนการ PLC กลุ่มสาขาวิชาการตลาด วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี เพื่อร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องเชิงเนื้อหาจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เป็นเป้าหมายในการพัฒนาด้านเนื้อหา ด้านกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านการใช้สื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ รวมทั้งเครื่องมือการวัดและประเมินผล พร้อมทั้งรับฟังข้อเสนอแนะจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ให้เกิดความสมบูรณ์มากขึ้น ก่อนจะนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนจริง เพื่อให้สามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ